โอเค สวัสดีครับ พบกับผม iix Gaming ในสาย Horror นะครับ แป๊บ มันดัง วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Pop King Pop Popping อ่า Pop Pumpkin Man นะครับ เป็นเกมเอาตัวรอดจับเวลาให้มันหมดเวลานะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวเอาตัวรอด ไม่มีการเก็บปืนอะไรใด ๆ นะครับ ซึ่งว่าเกมนี้มีการหุ่นไล่กาจะมาไล่เรานะครับ คือแบบเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะถ้าใครชอบกดฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม งั้นก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ แต่ขอเตือนแนะนำไป เดี๋ยวขอขอ screenshot ก่อน โอเค here we go โอ้โห ยังแรดมาก แรดมาก ไหนอะเจ๊เบ็ดดูดเจ๊เบ็ดดูดมันบอกว่าให้เอาตัวรอดประมาณสามนาทีกว่า คือซึ่งว่าเดินไปไหนก็ได้ผมว่าเลยร้อยมันจนกว่าให้มันหมดเวลา อย่าไปมองหันหลังนะครับ มันมันจะไม่ดีโอยแรดแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งไปมองหันหลังนะครับ ถ้ายิ่งมองหันหลังนี่มันจะยิ่งตามมาเร็วขึ้นนะครับ พอดีเห็นเมาส์ขออภัยกันด้วยนะครับผมยังหันหลังไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ บอกไปบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับ มันอันตรายนะครับ ผมยิงไม่กล้าบอกอยู่เอ้ย ถ้าถ้าผมมองจริงนี่ไม่ได้เรื่องแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะตอนรีวิวการจบตายอ่ะมันเป็นยังไงครับ แต่ตอนนี้เอาตัวรอดก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทดสอบรีวิว ตอนนี้ยังไม่ทดสอบรีวิวนะครับเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อีกห้าสิบวิ อีกห้าสิบวิ รอไป ตอนนี้ผมเดินไปมัวๆก่อน หันหลังไม่ได้อะขออภัยด้วย ไม่ใช่หรอกผมไม่ได้กลัว แต่ผมอาจจะโดนเสียวตายแทนก็ได้นะครับพี่ โอ้ย ผมอาจจะโดนเสียวตายแทนก็ได้ เนาะ ประมาณนั้นมั้ง และและและผมเดินไปมั่วๆแบบนี้เนี่ยนะ ว้าว ว้าว อีก อีกสิบ อีกสิบวิ โอ้เกมง่ายเหลือเกิน เอ้ย สามารถจำได้ กดกระโดดได้ เออ เข้าใจง่ายแล้วเนี่ย โอ้ ว้าว ว้าว very good เดี๋ยวผมจะทดสอบในการตายแล้วก็โอ้ยแรด โอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ออกเลย เดี๋ยวผมทดสอบในการตายนะครับ อยู่ไหน ไหนนะครับอยู่ไหนโอ้ โอ้โห สวัสดีเจ้าหุ่นไลกา อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก รีวิวการตายนะครับ ไหนแล้วเนี่ย โอเคนะครับนี่อันนี้ตัวอย่างหุ่นไลกานะครับ ซึ่งว่า มันก็ดูแปลกๆไปนิดนึง มันก็ดูแปลกๆไปนิดนึง นะครับ ถามว่าพี่ขอดูขอดูการตายตัวอย่างหน่อยครับ ได้ครับ เดี๋ยวจะดูให้ตัวอย่างตัวอันนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ก็มันจะเหมือนประมาณ มีลำตัว จะมีกิ่งไม้นะครับ จะมีพุ่มหญ้าแล้วก็มีเสื้อติดเอ่อเสื้อคันขาดนะครับ และฟักทองนะครับ มันจะมีหัวฟักทอง นะครับ ผมก็โดดได้ไหม มือโดดได้ มา อ้อโอ้อ้อโอ เอาแล้วนะเดี๋ยวผมจะทดสอบในการตายนะครับ เอาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยเดี๋ยวสามสองหนึ่ง อยู่ตาย อยู่ตาย แค่เนี้ย แค่เนี้ย <laughs> อ๋อถ้าใครที่ไปโดนตัวกลับมานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยจะดูได้ แปะ โอเคนะครับ วิธีไม่มี jump scare หลอนๆนะครับไม่มีนะครับ เกมนี้ไม่มี jump scare นะครับ คือแบบว่าโผล่มาเป็นเนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนาะ มีแฮลเลอร์อีกเยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ เนาะ งั้นผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว